สวัสดีครับ Music gives a soul to the universe, wings to our mind, fire to the imagination, and life to everything.
ขอบคุณด้วยครับคนต่อไป
ดนตรีเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มาพร้อมๆกับชีวิตมนุษย์ โดยที่มนุษย์เองไม่รู้ตัว ดนตรีเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้มนุษย์มีความสุขสนุกสนานรื่นเริง ช่วยผ่อนคลายความเครียดทั้งทางตรงและทางอ้อม
ดนตรีเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจของมนุษย์ ให้มีความเบิกบานหรรษา ให้เกิดความสงบและพักผ่อน กล่าวคือในการดำรงชีพของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย ดนตรีเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ น่ารักมากๆเลย
ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้
เก่งมากๆ